สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนนามิสุป้ายแดงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอนจะพามาทำความรู้จักนะคะ กับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ ก็คือเป็นสีแดงหลังคาดำนะคะ คืออยากจะบอกแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับความพิเศษของ Mitsubishi Pajero Elite Edition รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเรามาด้วยโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 69,900 บาทนะคะ พร้อมกับชุดแต่งรอบคันจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%ด้วยนะคะ 25-48 เดือนค่ะ และยังไม่หมดนะคะ เรายังมีในส่วนของฟรีค่ะ แพ็กเกจค่าบำรุงรักษา 5 ปีให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะฟรีประกันภัยชั้น 1 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นดีๆ ต้องมิซูอุบลค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูนะคะว่าสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เราตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง และมันมีความพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ และโปรโมชั่นของที่อื่นยังไงนะคะ เราจะพาไปดูกันในท้ายคลิปนี้ค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะเราก็จะมีในส่วนของตกแต่งนะคะด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นของ Sport Rider นะคะ ตัวนี้ก็จะมาด้วยโทนสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ตกแต่งด้วยดำเทานะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตกแต่งพร้อมกับไฟ daylight นะคะ เหนือขึ้นมานี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของการใส่นะคะ ไฟครอบตัวครอบไฟตัดหมอกนะคะ สีดำค่ะ พร้อมกับในส่วนของตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ สีดำเช่นกันค่ะ เพราะมันจะเข้ากันกับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าที่มากับตัว Elite รุ่นนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้ค่ะ Pajero Sport ที่มากับตัวรถแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าไปชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ว่าเราเพิ่มเติมในส่วนตรงไหนตกแต่งยังไงให้กับคุณลูกค้าบ้างไปดูกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมาด้วยซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3.5 นิ้วที่เป็นดำเงานะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะแม็กล้อแม็กค่ะขอบ 18 นะคะ ซึ่งมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวกาบข้างนะคะกาบข้างก็คือจะเป็นกาบข้าง 4 ชิ้นนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ มาด้วยมือจับสีดำนะคะ กับเบ้ามือนะคะ ซึ่งให้มันเข้ากันกับลุคที่เราแต่งให้กับลูกค้าพร้อมกับในส่วนของกันศาสตร์ค่ะ แล้วก็ปาเจโร่นะคะ แล้วทางด้านหลังค่ะคุณลูกค้าเราตกแต่งด้วยครอบไฟนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลยแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเท่มากเลยค่ะคุณลูกค้าที่สำคัญกว่านั้นค่ะในส่วนของไฟเบรกด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้เป็นโลโก้ Pajero Sport ค่ะ เป็นไฟวิ่งกระพริบกระพริบเก๋ๆเวลาเราเบรกนะคะทำให้ เรานะคะดูแบบว่าสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับในส่วนของนะคะสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของท่อคู่ที่เป็นใบไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่อกลมนะคะ ท่อใบไม้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะไม่ใส่ท่อก็สามารถที่จะเลือกสรรได้เลยนะคะสำหรับตัวชุดแต่งชุดนี้นะคะ แล้วในส่วนของตัว ชุดแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพ่วงกับในส่วนของแคมเปญที่เราได้แจ้งคุณลูกค้าไปแล้วด้วยนะคะ หรือถ้าหากคุณลูกค้าอยากได้พี่อยากได้แบบนี้นะคะ อยากตกแต่งแบบนี้เพิ่มเติมอย่างนี้ได้ไหมแจ้งเราได้เลยนะคะ เราจัดให้ในทุกๆแคมเปญเลยค่ะ